การมาถึงของ Mazda CX-3 2025 ต้อนรับเราด้วยดีไซน์ด้านหน้าที่ปรับโฉมใหม่ให้ทันสมัยและโดดเด่นจับสายตาทันที เมื่อเราเดินเข้าหาตัวรถกระจังหน้าเอกลักษณ์ของ Mazda ดูโดดเด่นและมั่นใจเสริมด้วยไฟหน้าเลดทรงคมที่ทำให้ CX-3 มีบุคลิกที่สปอร์ตและมีชีวิตชีวายิ่งขึ้น รายละเอียดเสริมแบบเมทัลลิกบริเวณด้านหน้าช่วยขับให้ตัวรถดูปราดเปรียว ส่วนเส้นสันบนฝากระโปรงหน้าที่คมชัดยังสร้างความรู้สึกถึงพลังและความเคลื่อนไหวแม้ในขณะที่รถจอดนิ่งก็ตาม การเคลื่อนไปทางด้านหลัง Mazda CX-3 ยังคงถ่ายทอดความโฉบเฉี่ยวและสไตล์อันทันสมัยด้วยดีไซน์ไฟท้ายที่ปรับใหม่ ช่วยเพิ่มทั้งความสวยงามและการมองเห็นได้อย่างมีประสิทธิภาพ กันชนหลังได้รับการออกแบบให้เรียบง่ายและลู่ลมมากขึ้น ช่วยเสริมความสปอร์ตให้กับตัวรถ ส่วนสปอยเลอร์หลังแบบเรียบหรูยังเพิ่มความโดดเด่นทำให้มุมมองด้านหลังน่าประทับใจไม่แพ้ด้านหน้า เมื่อเลื่อนมาด้านขวาของตัวรถจะเห็นถึงเส้นสายตัวถังที่ลื่นไหลและทรงพลัง ผสานความสวยงามและความใช้งานได้จริงเข้าไว้ด้วยกัน รุ่นปี 2025 ได้เพิ่มความโดดเด่นในสไตล์ crossover ด้วยซุ้มล้อที่แข็งแกร่งและล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตที่ช่วยเพิ่มความน่าเกรงขามบนท้องถนน เสริมด้วยกรอบหน้าต่างโครเมียมและหลังคาที่ออกแบบให้ลู่ลม ช่วยให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูพรีเมียม เหมาะทั้งสำหรับการขับในเมืองและการเดินทางไกล ด้านหน้ารถ Mazda CX-3 ปี 2025 ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ทันสมัยและโดดเด่นยิ่งขึ้นตั้งแต่แรกเห็น เมื่อเราเข้าใกล้รถจะสัมผัสได้ถึงกระจังหน้าเอกลักษณ์ของ Mazda ที่ดูแข็งแกร่งและมั่นใจรับกับไฟหน้าเลดดีไซน์คมเฉียบที่ช่วยเสริมบุคลิกอันโฉบเฉี่ยวให้กับ CX-3 เส้นสายโครเมียมรอบบริเวณด้านหน้าช่วยขับความสปอร์ตให้เด่นชัดยิ่งขึ้น ขณะที่เส้นสันบนฝากระโปรงถูกออกแบบอย่างประณีตต่อ ให้ความรู้สึกถึงความเคลื่อนไหวแม้ในขณะที่รถจอดอยู่นิ่งๆ เบาะนั่งด้านหน้าของ Mazda CX-3 ปี 2025 ถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ให้รองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยมทั้งสำหรับการขับขี่ระยะไกลและการเดินทางในชีวิตประจำวัน การเดินด้ายเส้นด้ายแบบพรีเมียม เนื้อเบาะที่นุ่มสบายและการปรับตำแหน่งเบาะที่ยืดหยุ่น ช่วยสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและให้ความสบายแก่ผู้ขับและผู้โดยสารอย่างเต็มที่ ที่เบาะหลังผู้โดยสารจะพบกับพื้นที่ที่กว้างงกว่าที่คาดสำหรับรถ SUV ขนาดกระทัดรัด พร้อมพื้นที่วางขาที่เพียงพอและเบาะนั่งที่รองรับสรีระได้ดี ทำให้รู้สึกสบายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะใกล้หรือระยะไกล สุดท้ายเมื่อเปิดห้องเครื่องจะพบกับชุดระบบขับเคลื่อนที่ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถันของ Mazda จัดวางอย่างเรียบร้อยเพื่อให้ดูแลง่าย ชิ้นส่วนต่างๆ ถูกจัดตำแหน่งอย่างแม่นยำสะท้อนถึงความใส่ใจในคุณภาพประสิทธิภาพและความทนทาน Mazda CX-3 2025 จึงโดดเด่นในฐานะรถ crossover ที่ทั้งสวยงาม ใช้งานได้จริง และได้รับการออกแบบทางวิศวกรรมมาอย่างยอดเยี่ยม พร้อมสำหรับทุกการเดินทาง